ยังไงกันเนี่ยเขาไปอยู่เป็นก้อนกลุ่มเลยนั่นคือยังไงเล่าให้น้องก้อยเขาฟังสิ
ไม่มีความจริงใจกับครอบครัว นี่3 เดือนได้เปลี่ยนไป5 ชุดแล้วอ่ะ ท้องกันดิ
เข้าสู่เกมเข้าสู่เกมเข้าสู่เกม
สนามแข่งของเราสนับสนุนโดย Sing Corporation ค่ะ
เกมของเราวันนี้ เนื่องจากทุกคนมีความรักในครอบครัวเนื่องจากทุกคนมีความรักในหน้าที่การงาน เราจะเสนอเกมที่เรียกว่าใครจะทนกว่ากัน เดี๋ยวจับคู่เรียบร้อยแล้วดูว่าใครเป็นสีอะไรต่างๆก็จะมีเนี่ยแม้สองช่องนี้ไม่เห็นกันนะแข่งทีละ2ทีมแต่ละเกมก็จะเป็นเกมของความอึดอดทนใครไม่ทนทนไม่ไหวยกธงขาวฝั่งใดฝั่งหนึ่งยกเรายังไม่บอกเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ยังไม่รู้ว่าอีกฝั่งยกหรือยังก็ต้องทำต่อไปแต่ถ้ายกธงที่2ขึ้นมาเกมจะยุติแล้วมาดูว่าใครยกก่อนโดนทำโทษจับข้อจับข้อสามคนจับข้อ ทางนั้นกอดทางนี้ก็กอดนะ
มีการแย่งชิงเกิดขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าน้องๆเขาไม่รู้ความอบอุ่นที่แท้จริง
เอากอดคนนี้กอดคนนี้
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ
ต้องเชื่อครับโฆษณาชวนเชื่อคนนี้
เอาไง แล้วคุณนั่นเป็นยังไงเอาไง
งั้นหนูเสียสละให้ก็ได้ค่ะ
เอาตกลงเรื่องหมดแล้วนี่มันจะบินแล้วเนี่ยไม่มีใครจับ
เมื่อกี้นี่มากอดพี่เพื่ออะไรให้ความหวังแล้วก็จากไป
เขาบอกคนนี้ทนกว่าทนกว่า
โอ้พี่แหม่มเขาทนอยู่แล้วเขาทนหักมาตั้งนานแล้วด้วย
เลือกกลับเลือกกลับเอาใคร
อยู่กับน้องเมย์
ใครจะเล่นก่อน
เราเล่นก่อนเลยหนู
ได้เลยต๋องเลือกเลยเล่นกับใคร
พี่หม่ำเลือกสีแดงนี่
ใครยกธงขาวแพ้เพราะฉะนั้นกรรมการเดินไปเดินมาดูได้เอาของทำโทษออกมาดูก่อน
1 2 3อะไรอ่ะแป้ง
เข้าประจำที่ฝึกความอดทนเอาของออกมาเลยมาลงไปในอ่างน้ำแข็งคนชนะเท่านั้นที่จะได้คะแนนและได้ทำโทษยกธงที่2เมื่อไหร่เกมยุติพร้อม เข้าไปในกระมังครับปั๊บแล้วออกมาได้แล้วนะครับเข้าไปเลยครับ เกมแล้วนะครับ เกมแล้วนะครับ แล้วแต่ผมยังอยู่ ผมสบายอยู่แล้วครับเอามา ลงได้เลยลงได้เลย
ความเย็นความใจเย็น
ต้องออกทุกคนก่อนแล้วถึงจะแพ้
ความสบายสบายอยู่แล้วฝั่งนู้นสบายหรือเปล่า
อันนี้ออกมาแล้วห้ามเข้าแล้ว
แคลิฟอร์เนียนี่นะ
ทนทน
ไม่ได้ธรรมชาติ
ทนไว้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 อย่าไปหยุดครับ
พี่เท่งสู้ พี่เท่งสู้
สบายสบายเพียง
เฮ้ยถ้าทนไม่ได้ฝั่งนู้นก็ออกไปนะ ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังครับยัง
ตาย
ตุ๊กกี้ยอมเหรอ เพราะเรารู้มาว่าเท่งกลัวน้ำเย็น เนื่องจากว่ายังอึดทั้งคู่เติมน้ำแข็ง เยอะเยอะ ยกธงแล้วครับทางนี้ยกแล้วครับ แพ้แล้วแพ้แล้วมาดูมาดู
แหมเพิ่งจุ่มน้ำมาเหรอ พอยกถุงปุ๊บพอเฉลยก็จุ่มแล้วก็ออกมา แต่รู้
ตกลงไม่ไหวคุณต๋องไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวพี่ตา
ยอมเหรอยอมเหรอ
พอยิ่งเย็นปุ๊บมันเหมือนมันไอ้นี่มันชาชาแล้วมันเหมือนใครมาเอาเหล็กเอาเข็มมาทิ่มตุ๊ด
แต่จริงผมบอกตรงผมยืนได้ทั้งคืนนะ
เหรอคะ
เพราะอะไรอ่ะ
โอ้โห
มันไม่ให้เก่งเปี้ย
นี่ตกลงผมชนะใช่ไหมเนี่ย
ผมชนะแล้วชนะอยู่แล้วท่านผู้ชมก็เห็นมาหมดแล้วนะครับสีเขียวชนะครับ เชิญเลยครับ
นั่งเลยสามคนเลยครับผมผมรักพี่
ตอนแรก
โทษผมขอโทษ
แล้ว นี่ลงโทษยัง
ยังก่อน
อ๋อยังเหรอ
ยังเลย โทษพี่ ดูเดี๋ยวดูสายตาตุ๊กกี้เขาวิงวอน คือแล้วแต่จะทำมากทำน้อยไม่ทำแล้วแต่โหนงเลยนะ
ตาเอ้ยผมไม่อยากจะทำเลยนี่พี่นี่น้องนั่นก็น้อง
แต่ไม่ทำได้
มันเป็นเกม เกมจริงเท่งเลย ถ้าอันนี้แบบปนมาอยู่วันนี้โอ้ย อันนี้ขาวก่อนชั้นหนึ่งแล้วนี่ปนไปเนี่ย
มันไม่ดังหรอกมันเปียกแล้ว
ไม่รู้ที่เอออยาก
มันไม่ดังอ่ะ
ยังดังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยว เริ่มยังเดี๋ยว เริ่มยัง
แล้วแต่เขา
อ๋อแล้วแต่
ใช่ครับ
โอ้โห
แม่เต็มเอาเยอะๆใส่ขึ้นเลย
แหมประชดประชันมึงเนี่ย
เอาเป็นปฏิมากร
ประชดประชันน้อง
พอแล้ว พอแล้ว
เอาคนต่อไปคนต่อไป
กี้บ้าง
นี่
วางแผน
นี่ดู
ศิลปะ
อันนี้แค่ตองคนเดียวเหลือพี่ไง
เรานึกว่าเสียดายไม่ใช่คนอื่นต่อ
เยอะ
เอามาทำไม
นี่ทำไมมึงโง่อย่างนี้ แล้วมันลื่นมันก็นั่งลงมันค่อยคลานไปดิ ไอ้โง่
พี่หม่ำมาทำให้เขาดู
เฮ้ยไม่ต้อง
เจอพี่หนุ่มบอกจะเจอไหมเรา
อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ขอเลยวะ ให้พี่ทำเองดีกว่า
นี่พี่ขอนะถ้าไม่ใช่พี่ผมไม่ให้จริงเนี่ย
พี่
จัดการแล้วกัน
อะไรไม่เอามานี่
พี่คิดอะไรกับน้องป่ะพี่หม่ำ
โดดบ้า อยู่เย็นเป็นสุขนะ
ต่างกันเยอะ
บอกตรงนะ
เนี่ย ตาหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
มึงมีบ้านหมดบ้านมีรถหมดแล้วแต่เพราะผู้หญิง
ก็รู้อยู่แล้วหน้าตากูไม่ดีกูต้องใช้เงิน
ทีมต่อไปใครจะเล่นครับทีแดงเล่นนะเลือกเล่นกับใครครับ
น้ำเงินค่ะ
เอาของออกมาครับยกขึ้นมาด้วยมือเดียวครับกำแล้วกำต้นไม้กำต้นไม้
แขนตรงๆครับผม
แขนต้นไม้ต้องเหยียบ
เดี๋ยวยกขึ้นก็บุญแล้ว
ไม่ได้มันเป็นเกม แล้วตรงๆครับผม
อย่างนี้ พร้อมยกกระถางครับทั้งหมดครับยกครับ ชี้ด้วยครับชี้เอาละครับเกมเริ่มแล้ว ยังอยู่ถ้าลงกระถางเดียวยังไม่เป็นไรนะถ้าลงสองกระถางแล้วค่อยไปเสียบธงนะฮะ
พี่หม่ำแขนไม่ตึงพี่หม่ำแขนไม่ตึง
กรรมการตรวจเช็ค
ยัง
แขนยกแขนเช็คครับ
แขนที่ถือกระถาง
แห้งเอาสองต้นเลยไหมคะ
มึงเหนื่อยเลย
ทีนี้สูงมากเลยค่ะ
เหยียดครับ
ต้องยืดเลยครับผม
ยืดเลยครับไม่ได้ทั้งคู่ยืด
ค่ะ
เหยียดครับเหยียดครับเหยียดครับเหยียดหมดครับ
มีตัวช่วย
เหยียดครับต้องเหยียดครับต้องเหยียด
อยู่ยังอยู่
เหยียดหมดเหยียดหมดเหยียดหมด
มันเหมือนฝั่งนั้นมันยกธงแล้วอ่ะ
ยัง
ยัง
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามปล่อย
ถ้าผิดต้องชี้ด้วยค่ะ
5 องศา
ต้องชี้ต้องชี้ไม่ไหวปล่อย
กลัวหนาว
อ้าวยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
เหมือนเดิม
ไอ้ห้ามช่วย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 
หนุ่ม
เหยียดแขนเหยียดแขนเหยียดแขนไม่ได้ต้องเหยียดแขนต้องเหยียดแขนไม่ไหวต้องปล่อยเหยียดไว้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 
ได้
เหยียดไว้
เยอะโอ้
เหยียดไว้เหยียดไว้
โอ้โอ้
เหยียดไว้เหยียดไว้ยังอยู่ยังอยู่
บายบาย
ยังอยู่ยังเห็นอยู่ไหมโผล่อยู่นั่นน่ะเห็นไหมยังอยู่
สู้ไปสู้ไปเราต้องสู้
ไม่ไหวไม่ไหว
มันไม่ไหวก็ยอมยกธงอ่ะ
อย่าตกอย่าตกตกไม่ได้
ต้นไม้
โอ้ มีเวลาถึงสิ้นปีป่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเรายังไม่ยอมโอ้โอ้สู้หน้าดูเลยอ่ะ
เราไม่ยอม
เราไม่ยอม
อีกกล้องนึงอีกกล้องนึงอีกกล้องนึง
เร็วเร็วเกมยุติครับ สุดหน้าดูเลย
เก่งมากเลยค่ะใครชนะ
สีน้ำเงินชนะครับ มาสีแดงโดนครับสีแดงโดน อีกแล้ว
จมูกให้น้องเขาหน่อย
ครับแล้วแต่เมตตานะผู้ชนะ อะไรอะทำอะไรอะนง
นะครับผมก็แล้วแต่เมตตาฮะ
ต่อไปนี้จะเลิกฟังเพลง Tattoo Colour ละ ทำอะไรเก่งใจกันบ้าง เก่งใจกันบ้างแม่เขาเข้าทางดีมาก
นี่น้องๆก็บอกว่าตอนน้องแนนสวยเนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
พวกมึงไม่สนใจกูเลย
มา
ปาแล้วก็ปากันเลย
ของพี่มันพื้นๆแต่เขาอยากเห็นคนสวยเวลาโดนแป้งเนี่ยมันจะเป็นยังไง
พี่อำพี่ออกจากการแล้ว
ใจเสียแล้วนะ
ให้ทุกคนเลยเอางี้ดีกว่า
โอ้โหใจถึงมากเลย
ละเลงแป้ง
ก็นั่นแหละ
ละเลงแป้งใช่สาบานว่าพี่คิดว่าละเลงแป้ง
เดี๋ยว
อะไร
อะไร อะไรอ่ะ
มันไม่สามารถเรียกร้องความสนใจได้เลยเหรอ คือแทนที่จะห่วงก่อนว่า
ไม่ต้องพูดไม่เจ็บเพราะว่าเราโดนทำโทษ
สักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อยดิม
อ๋อเอาจริงอ่ะดูดิเอาจริงเลยเหรอ
จริงเลยโอ้
โอ้ยนกแก้วโอ้โหดูดิ
โอ้ใจละลาย
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
เอา
ล้างปากล้างอะไร น้องแกล้งน้องแกล้งรู้
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหมพี่
น้ำในกระมังไอ้อันที่
มาสีน้ำเงินเชิญสีน้ำเงินครับวัดกันเลยเม็ดต่อเม็ดพริกขี้หนูถ้าใครไม่ไหวก็ยกธงเราไหวไปเรื่อยๆครับอ้าวพร้อมแล้วครับเริ่มครับไปครับกินครับถ้ายังกินอยู่ไปเรื่อยๆครับเม็ดต่อเม็ดครับ พูดมาเลยครับว่าเม็ดต่อเม็ดนะฮะไม่ไหวยกธงนะครับไม่ไหวยกธง ยังกินอยู่ใครกินพูดไปเรื่อยๆครับทางนี้
โอ้ยสบาย
ยังสบายอยู่นะครับยกครับยกครับต้องยกอยู่นะฮะต้องยกอยู่ครับถ้ามือไม่มีพริกแปลว่าแพ้เลยนะครับ
อันนี้พริกหรือลูกชุบก็เนี่ยหวานจังเลย
มันมีวิธีกินพริกแล้วก็กัดคำนึงแล้วก็กลืนแล้วก็น้ำตามก็เท่านั้น
ไปบอก
เผ็ดอะไรใช่
ดิมพอแล้วดิมโอตายแล้วกินเป็นขนมหวานเลยอ่ะ
น้ำฝั่งนี้เริ่ม
ไม่อยู่ ยังสู้ครับยังสู้อยู่ครับ ทีนี้จากนี้ไปเม็ดต่อเม็ดแล้วครับมาเอาครับเอาไง
เอานี่สู้อยู่แล้วพี่
แหมอยากจะเผชิญหน้าเม็ดต่อเม็ดจังเลยเนี่ย
อย่าขี้คุยอีกน้อง
นมต้องกินเม็ดต่อเม็ดเลย เม็ดเลยเม็ดเลย
โอเคอยู่แล้วพี่
แหม นั่นก็บิ้วจังนะ
สบายอยู่แล้ว
กลับไป
ไปเรื่อยพี่
ห้ามเล็มห้ามเล็มห้ามแทะแทะไม่ได้ครับต้องเม็ดครับต้องเม็ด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 ครับไม่ได้ครับ
ซื้อเวลาต่ออีกสักชั่วโมงได้ไหมเนี่ย
เป็นเม็ดครับเป็นเม็ดฮะพวกต้องกินด้วยครับ
กินอยู่แล้ว
ต้องกินด้วยครับ ต๋องอย่ามัวคุยครับต๋องอย่ามัวคุยครับ
ผมนี่เขมือบอย่างเดียวเลย
แม่มันพูดอย่างเดียวไม่ได้กิน ไปเรื่อย
อย่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับเม็ดต่อเม็ดครับเม็ดต่อเม็ด
ไอ้ต๋องถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนนี่ยอมแพ้ไปแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ก็กินเอากินเอาเนาะ
โทษนะมึงนั่งรอป้ามึงเหรอ
สีน้ำเงินชนะครับ
แท่งเอ้ยแท่งเอ้ย
ทำทั้งเหนื่อยเลย น้อง มันเป็นเกม
พอแล้วมั้ง โอ้ยมันหนาวเท่งเอ้ย
พอจับมือ ไป มือกูอะไปอาบน้ำ ไป ไป
ตุ๊กกี้ช่วยไปอาบน้ำกันเร็ว เอามาสรุปคะแนนครับสรุปคะแนนมา
คุณดิมนะคะตอนนี้มี1คะแนนค่ะ คุณแนน0และคุณต๋องนะคะ1คะแนนค่ะ